เนี่ยครับเสียงมันจะสะดุดนะครับ ทีละตัวก่อนถ้าเกิดถอดแล้วอาการยังเป็นเหมือนเดิมก็แสดงว่าหัวนั้นเสียแต่ถ้าเกิดถอดแล้วเครื่องยังเป็นหนักกว่าเดิม ก็แสดงว่าหัวนั้นไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะปัญหาคือยังมีไฟเครื่องยนต์ค้างอยู่นะ พังแล้วครับสภาพเนี่ย เห็นหัวไหม นะ พยายามใส่ให้ลูกยางตัวนี้นะครับแนบสนิท สูบสอง โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนาๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้ไปตกปลาครับ ก็รถเจ้านิสสันตัวนี้นะครับมีปัญหานิสสันอัลเมร่าปี 2012 มีปัญหาคือ เวลาสตาร์ทเนี่ยมีเสียงดังผิดปกติแล้วก็เหมือนกับว่าลูกสูบ ทำงานไม่ครบสูบนะครับ จากที่ผมดูในกลุ่มนะครับเขาบอกว่าเกิดจากคอย จ่ายหัวเทียนเนี่ยครับคอยหัวเทียนเนี่ย อาจจะ จ่ายไฟอาจจะคอยรั่วนะครับ จ่ายไฟมาไม่ครบ เดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องให้ดูนะครับว่าลักษณะอาการมันเป็นแบบไหน คือ ส่วนหนึ่งก็อายุการใช้งานเนาะ แต่ผมเปิดให้ดูนะครับว่ากี่กิโลแล้ว 112,000 กว่ากิโลครับเดี๋ยว สตาร์ทให้ฟัง นี่ เสียงเครื่องยนต์มันก็จะสั่นๆหน่อยครับ เนี่ยครับเสียงมันจะสะดุดนะครับ ตุบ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 ปกติมันจะไม่เสียงแบบนี้นะ แล้วเครื่องมันก็จะ สั่นๆผิดปกติครับ เดี๋ยวจะลอง ถอด คอยหัวเทียนดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะถอดหัวคอยหัวเทียนตัวเนี้ย มันมี1 2 3แต่ตัวเนี้ย เราถอดดูไม่ได้เดี๋ยวเราจะเช็คทีละหัวว่าหัวไหนนะครับ วิธีการถอดเช็คนะครับเขาบอกว่าให้เราลองถอดแจ็ค1 2 3ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองถอดทีละตัวก่อนถ้าเกิดถอดแล้วอาการยังเป็นเหมือนเดิมก็แสดงว่าหัวนั้นเสียแต่ถ้าเกิดถอดแล้วเครื่องยังเป็นหนักกว่าเดิม ก็แสดงว่าหัวนั้นไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะลองถอดจาก หัวนี้ก่อน ว่าอาการเครื่องจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะลองถอดหัวนี้ก่อนนะครับนี่ สูบสอง โอ้โห เครื่องผิดปกติเลยครับ ใส่กลับขึ้น แบบนี้แสดงว่าหัวสองไม่เสียนะ เดี๋ยวจะลองดูหัวหนึ่ง เนี่ยผมถอดหัวหนึ่งออกมาครับเนี่ยสายหัวหนึ่ง เครื่องจะเป็นเหมือนเดิมแสดงว่า หัวนี้อาจจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองใส่กัน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวนี้นะ ผมซื้ออะไรมาเนี่ย ผมซื้อมาแล้วครับมือสองแท้จากญี่ปุ่นซื้อจากใน Shopee เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับ โอเคครับ ขอดับเครื่องก่อน คราวนี้เวลาถอดเนี่ย แน่นอนละเราต้องถอดแจ็คออกแล้วก็เดี๋ยวถอดสายยางสองเส้นนี้ออกนะที่มันขวางอยู่ รู้สึกจะเป็นประแจเบอร์10ครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตรงนี้ใครมีครีมอ๋อใช้มือได้นี่หว่า ใช้มือถอด นี่นะ ใช้มือหนีบเอาครับ มันเป็นกิ๊บล็อกอยู่ แล้วก็ดึงออกมา เพราะว่าของผมโชคดีหน่อยที่เป็นหัวหนึ่งหมุน ขอโทษคนนี้ ดีไหม มันขวางอยู่ นี่ ใส่ยางสองเส้นนี้ นี่สองเส้นนี้ ถอดออกมา ดูเอาตรงนี้อยู่ใครตรงนี้พอ นี่แล้วก็เอาประแจเบอร์10ครับ ใส่ตัวนี้ออก นี่เป็นคอยหัวเทียนผมซื้อมา จาก Shopee เขาเขียนว่ามือสองญี่ปุ่นรับประกัน1 เดือนครับ ซื้อมาตัว300 บาท270แหละค่าส่ง30 บาท ตัวนี้นะ ขอให้เป็นจากคอยจริงๆเถอะนะ ถอดยากนิดนึงครับไม่เคยถอด อ่ะ นี่โอ้โหสภาพ คอยตัวนี้ครับ น่าจะเป็นกับคอยจริงๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ไหนตัวใหม่ของผม นี่คอยตัวเก่า ไหนคอยตัวใหม่วะนี่ เดี๋ยวตัวนี้ สั่งมา มือสองญี่ปุ่นนะครับ เมียมากวน แล้วก็มาใส่นะ พยายามใส่ให้ลูกยางตัวนี้นะครับแนบสนิท นะครับอย่าให้รั่ว ใส่เข้าไป น็อตอยู่ไหนเอ่ย หันลงไป อย่าให้ ลูกยางที่ผมบอกมันปิ้นนะครับ ไขพอตึงๆมือ เรียบร้อย คราวนี้ก็ ใส่ สาย ที่เราถอดออกมาเหมือนเดิม รัดกลับที่เดิมครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยอะ <laughs> ว่าใช้ได้แล้วเหรอ จะได้ไปตกปลาได้ เอาละ อ่ะ ไหน เดี๋ยวแจ็คสวมเข้าไปนะคราวนี้จะลองสตาร์ทดู เหมือนเดิม จะสตาร์ทแล้วนะอันนี้ของเก่าอันนี้ พังแล้วครับสภาพนี่ เห็นหัวไหม เนี่ยน่าจะรั่วแล้วครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เสียงนิ่มขึ้นแล้วครับ เสียงสะดุดไม่มีแล้ว เสียงนิ่ม แล้วก็นุ่มเหมือนเดิมครับ ตอนแรกอะดังตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ถ้าเกิดใครไปดูย้อนกลับไปดูคลิปตอนเปิดสตาร์ทตอนที่มันมีปัญหานะ เดี๋ยวมาดู เครื่องยนต์กันครับ ว้าวนิ่งแล้วครับ ได้ผลครับ เป็นจาก คอยจ่ายหัวเทียนจริงๆด้วย หายครับ ไม่สั่นเหมือนเดิมแล้วไม่สั่นแล้วครับ โอเคครับ แก้ปัญหาเรื่องเครื่องสะดุดจบก็คราวนี้ จะมาแก้ปัญหาไฟรูปเครื่องหน้าเครื่องมันโชว์นะครับ ปัญหาคือยังมีไฟเครื่องยนต์ค้างอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองแก้ด้วยการ ถอดขั้วแบตออกนะครับขั้วบวกแล้วก็กลับไปใส่คืนก็ยังติดเครื่องยนต์ไว้อยู่นะเดี๋ยวจะลองถอดขั้วบวก ถอดขั้วบวกออกมา ลองดับเครื่องครับ ใส่ขั้วบวกกลับคืน แล้วลองดูครับผม สตาร์ทเครื่องอีกทีดิ จะมาไหม อ้าว เหมือนจะหายครับ ปิดประตู โอเคครับ ปรากฏว่าหายครับ ถอดขั้วบวกนะ ตอนติดเครื่องแล้วถอดขั้วบวกออก แล้วก็ ดับเครื่อง แล้วก็ใส่ขั้วบวกอีกครั้งหายครับ ครับผม สรุปนะครับ หายนะครับ 300 บาท ถ้าเกิดของแท้ก็รู้สึกจะประมาณของแท้แบบดีๆเลยนะ ของแท้ใหม่นะครับ ก็ประมาณ1,500 ถึง 2,000 บาท ที่ผมดูหาดูนะ หรือไปเปลี่ยนก็ประมาณ 2,500 2,000 นะครับ อันนี้ผมซื้อมือสองจาก Shopee มือสองแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ลองดูนะครับ ปัญหานี้นิสสันอัลเมร่าเห็นเป็นกันเยอะมาก โอเคครับ 300 บาทใช้ได้เหมือนเดิม